ผู้ชมคะส่วนอีกอาชีพหนึ่งอันนี้ก็ชี้ทางคุณผู้ชมเหมือนกันค่ะเพราะว่าช่วงนี้ในยางพาราตกต่ำนะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูอดีตคุณพี่ตำรวจนครบาลค่ะ
อืม ครับ
เขาโค่นต้นยางพาราทิ้งเลยนะคะหันมาปลูกมะพร้าวน้ำหวานสร้างรายได้ดีเลยค่ะคุณลุงแล้วกันค่ะคุณลุงวัชรินทร์พลพันธ์อายุหกสิบเก้าปีจะเจ็ดสิบแล้วชาวบ้านท่าตำบลท่าข้ามอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะเกษียณเป็นตำรวจจากตำรวจนครบาลค่ะหันมาทำสวนยางพาราบนเนื้อที่ประมาณแปดสิบไร่แต่ว่าเนื่องด้วยราคายางพาราตกต่ำค่ะอีกทั้งคนงานกรีดยางก็ไม่มีความซื่อสัตย์ด้วยแกเอ๊ะจะทำยังไงดีล่ะก็เลยตัดสินใจโค่นต้นยางพาราทิ้งเลยค่ะหันมาปลูกมะพร้าวน้ำหวานสายพันธุ์บ้านแพ้วแทนนะคะโดยหลังจากที่ปลูกได้ประมาณปีครึ่งก็ต้องโค่นทิ้งเนื่องจากไม่เหมาะต่อการปลูกในที่เนินค่ะจึงหันมาปลูกมะพร้าวสายพันธุ์ทุ่งเคล็ดเป็นมะพร้าวทางสั้นนะคะหรือว่าทางใบค่ะซึ่งจนถึงขณะนี้ปลูกมาแล้วประมาณ สี่ห้า ปีจำนวนกว่า สี่พัน ต้นให้ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจเลยค่ะแกบอกเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคด้วยซึ่งในแต่ละวันเนี่ยตนเองแล้วก็ลูกจ้างเนี่ยจะต้องไปเก็บมะพร้าวตั้งแต่เช้าให้เสร็จก่อนเที่ยงวันและเก็บทิ้งไว้หนึ่งคืนค่ะจะทำให้มะพร้าวหอมหวานกลมกล่อมมากกว่าเดิมเออเป็นเคล็ดลับของแกนะเก็บไว้ก่อนตอนเช้าแล้วก็เก็บไว้อีกคืนหนึ่งค่ะจะทำ
อ๋อ ยังไงนะ เออเก็บเช้าแต่ว่าแล้วค่อยไปปลอก
เก็บเช้า
อ วัน
ตัดตัดจากต้นเช้าแล้วเก็บไว้คืนนึงก่อนแล้วค่อยไปปลอกขายเนี่ยปอกกินมันจะหวานขึ้นนี่ก็เป็นเทคนิคของแกนะคะ
เออ อืม โอ้โฮเนื้อสวยมากเลยอะ
ใช่
เฮ้ย น่ากินมากเลย
อันนี้คือสายพันธุ์ทุ่งเคล็ดนะคะคุณผู้ชมคะคือน้ำหนักลูกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด ถึง สองจุดสาม กิโลกรัมต่อลูกก็ถือว่าน้ำหนักเยอะนะคะ
อืม ครับ
โดยขายในราคาลูกละสิบบาทค่ะ
อื้อฮือ
ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นนักท่องเที่ยวเป็นออของภาคใต้เองนะคะเป็นจังหวัดภูเก็ตบ้างพังงาเกาะสมุยนี่เกาะพังงานจังหวัดสุราษฎร์และตลาดนัดขายส่งค่ะก็จะมาซื้อที่สวนของคุณลุงแกเนี่ยในหนึ่งสัปดาห์ขายได้ประมาณ
ครับ
หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อหนึ่งสัปดาห์นะคุณผู้ชมนะสำหรับการปลูกมะพร้าวเนี่ยก็เป็นจะเป็นสวนมะพร้าวอินทรีย์นะคะปุ๋ยก็ใช้เป็นมูลสัตว์ใช้น้ำหมักในการไล่แมลงค่ะก็คือธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะใช้สารเคมีน้อยมากค่ะจะใช้เฉพาะแมลงบางชนิดที่เป็นศัตรูมะพร้าวเท่านั้นทำให้เป็นที่ต้องการของลูกค้า
อืม อ๋อ เฮ้ย
ธรรมชาติล้วนแล้วก็เก็บไว้หนึ่งคืนจะหอมหวานกลมกล่อมเลยเทคนิคนะคะ
อืม ก็ ก็ดูน่ากินจริง ๆนะ
ใช่
แล้วลูกโตดีด้วย แล้วก็เนื้อดูแบบกำลังดีเลย กำลังกินเลยอะ
ใช่ เมื่อกี้เห็นคุณป้าดูดไปด้วยแล้วยิ้มแหมฟินชะ
อื้อฮือ ครับ